ไก่ป่าครับ ไก่ป่าลูกผสมนะครับ เมื่อเราทำ ที่หลบภัยให้เขานะครับเขาก็จะ ออกมาหากินไกลหน่อยนะครับ นี่ครับอยู่สวนฝั่งนี้นะครับ อนุอีกฝูงหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่รอบๆนะครับผม ปลูกป่าเยอะนะครับ ไก่เขาก็จะมีที่หลบนะครับก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือศัตรูก็คืองูนะครับ ซึ่งเราสามารถมีวิธี แก้ไขได้ด้วยใช้ตะข่ายพลาสติกสีขาวนะครับ งูเขาเลื้อยไปเลื้อยมาเดี๋ยวก็ติดนะครับนะครับ อีกฝูงหนึ่งนะครับ สัญชาตญาณนะครับ